วันนี้รถสองแถวนะครับก็พาพวกเรา เดินทางขึ้น Skywalk เชียงคานแล้วนะครับตอนนี้ สูงทีเดียวครับ สวัสดีครับทุกท่านครับนี่คือบรรยากาศของ Skywalk เชียงคานนะครับซึ่ง เป็นบรรยากาศที่ Skywalk เดินเลียบกับแม่น้ำโขงแล้วก็มีวิวตัดกับภูเขา ซึ่งเป็นภูเขากั้นแดนระหว่างประเทศไทยแล้วก็สปป.ลาวนะครับทางฝั่งโน้นที่เห็นภูเขาอยู่ก็คือลาวนะครับสปป.ลาว นี่เป็นแม่น้ำโขงนะครับที่ไหล ไปทางด้านโน้นแหละครับอำเภอเชียงคานโน่นแหละครับคุณผู้ชมครับวันนี้ อากาศดีทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับแสงยามเช้านะครับนี่พระใหญ่นะครับคุณผู้ชมครับ ย้อนแสงไปนิดนะครับก็จะดำๆนะครับคุณผู้ชมนี่คือ Skywalk อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับคุณผู้ชมครับสวยงามจริงๆครับดูครับ มีนักท่องเที่ยวเช้าๆขนาดนี้ก็ ยังมีนักท่องเที่ยวเยอะกันอยู่นะครับคุณผู้ชมครับสวยงามมากๆครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับโอ้โหภูเขาครับสวยงามมากๆครับ นี่แหละครับก็คือบรรยากาศของ Skywalk อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลยครับคุณผู้ชมครับสวยงามมากครับคุณผู้ชม นี่ครับเป็น แหล่งท่องเที่ยวที่อยู่ติดกับแม่น้ำโขงเลยนะครับของอำเภอเชียงคาน จังหวัดเลยครับคุณผู้ชมครับ สวยงามครับ นี่ครับเป็น Skywalk อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลยครับคุณผู้ชมครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ